สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกๆท่านชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ เสียงจากธนพรเรื่องเล่านะคะ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าหนึ่งเรื่องนะคะ ในการปฏิบัติของธนพรนะคะ เป็นการที่ถ่ายทอดด้วยประสบการณ์จากธนพรเรื่องเล่า โดยจริงนะคะ อันนี้ขอหมอนนะคะขอหมอนที่จะฝันยามหนุนนะคะ ค่ะก็มีอยู่เรื่องหนึ่งในประสบการณ์ของตัวของธนพรเองนะ มีวันหนึ่งนะคะธนพรส่วนมากก็มักจะเกริ่นเรื่องว่าการมีการวันหนึ่งหรือว่าการละครั้งหนึ่งนะคะถ้าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเขาเรียกว่านิทานปรัมปราใช่ไหมแต่สำหรับธนพรนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าโดยเฉพาะของตัวเองในขณะหนึ่งนะคะ ในขณะนั้นมีอยู่วันหนึ่งธนพรได้เดินทางไปก็คือขึ้นเขาค่ะปฏิบัติธรรมนะคะ ในการที่ว่า ปฏิบัติธรรมเนี่ยธนพรก็มักจะขึ้นภูเขาค่ะขึ้นเขาแล้วก็จะมีเป้ใบหนึ่งใบใหญ่มากค่ะเป้สำหรับธนพรนะ เป็นเป้ที่ใส่เฉพาะหนึ่งเต็นท์ถุงนอนแล้วก็เสื้อขาวค่ะจะมีเฉพาะก็คือเสื้อที่ไปเวทใส่ไปเวทใส่ยามที่ธนพรได้เดินทางนะคะ พอขึ้นรถเสร็จแล้วอันนี้ก็คือจะเดินทางไป จังหวัด มุกดาหารนะคะทำไมถึงธนพรถึงเดินทางไปจังหวัดมุกดาหารขอเกริ่นนำหนึ่งอย่างนะคะ สมัยตอนนั้นที่ธนพรได้เดินทางไปนมัสการหลวงปู่จามมหาปุญโญที่จังหวัดมุกดาหาร วัดป่าวิเวกวัฒนารามนะคะในขณะนั้นก็คือได้พบปะกับ หลายแม่ชีค่ะแม่ชีหลายท่านมากๆเลยนะคะธนพรก็พอไปเสร็จแล้วก็ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่สุขนะคะไม่ชอบเลย ก็เลยไปช่วยแม่ชีเพราะวันนั้นเป็นงานของหลวงปู่จามท่านได้มรณภาพนะคะ ด้วยว่าอายุขัยของท่านก็คือ103 ปีนะคะ ประวัติก็เดินธนพรก็เดินชมนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ นะคะก็เผอิญก็ได้ทักทายกับแม่ชีท่านนี้นะคะ ท่านชื่อว่าแม่ชีบุญยางนะคะ แม่ชีบุญยางนี้ท่านก็ถูกเขาเรียกว่าถูกคอกันนะคะคุยกันเข้าใจนะคะก็เลย แม่ชีก็เลยพาชวนไป เขาเรียกว่าไปทำน้ำปานะนะคะถวายแด่สงฆ์ที่ว่า กำลังสร้าง เขาเรียกเวทีลอยฟ้าจะให้กับวางสรีระของหลวงปู่จามนะคะ ในตรงนั้นก็เลยธนพรก็เนาะไปคนเดียวชอบไปเดินทางคนเดียวนะคะขึ้นรถ กรุงเทพไปมุกดาหารไปถึงออกจาก กรุงเทพสถานีรถทัวร์บขส.ก็ประมาณ2 ทุ่มนะคะเดินทางไปถึงวัดป่าวิเวกวัฒนารามก็คือประมาณตี 3กว่าๆนะคะ พอไปถึงตรงนั้นปุ๊บก็จะมีเขาเรียกว่ามีเป็นแค่ไม้นะคะพอมีเป็นแค่ไม้เสร็จ ธนพรก็ จองแล้วแต่ เยอะมากๆแล้วแต่ใครจะถูกจริตอยากจะพักผ่อนตรงไหนปูเต็นท์นะธนพรก็ปูเต็นท์เรียบร้อยเบ็ดเสร็จนะคะ ก็ทุกอย่างสัมภาระจัดเตรียมเรียบร้อยนะคะก็ได้พบปะกับแม่ชีบุญยังท่านนี้นะคะแม่ชีบุญยังท่านก็บวชมาหลายปีแล้วนะคะสำหรับคำว่าพรรษากับปีนี่สำหรับคำว่าปีนี่คือจะใช้กับ แม่ชีนะคะหรือฆราวาสหรือผู้ที่ นุ่งขาวห่มขาวหรือผู้ เนกขัมมะเขาจะเรียกเป็นปีนะคะส่วนสงฆ์นี้เขาจะเรียกว่าพรรษานะคะ1 ปีมาจบอีก1 พรรษานะเขาเรียกว่าพรรษานะคะ พอเสร็จเราก็ได้คุยธนพรก็ได้คุยกับแม่ชีก็อย่างว่านะคะถูกจริตซึ่งกันและกันค่ะ ก็ชวนธนพรไปทำน้ำปานะนะคะการทำน้ำปานะเนยก็เป็นสิ่งสำคัญให้กับ ในสงฆ์ในการที่ทานได้ฉันได้นะคะสำหรับก็จะมีน้ำใบบัวบกแล้วก็จะมาปั่นปั่นปั่นอย่างจะอร่อยก็คือใส่เกลือไปนิดนึงนะคะเพื่อ ลดกลิ่นคาวของใบบัวบกใช่ไหมบำรุงร่างกายนะสำหรับสรรพคุณของใบบัวบกนี้จะบำรุงร่างกายแล้วก็บำรุงสายตานะคะในตรงนี้ก็ธนพรก็ไปช่วยเปปะไปเรื่อยๆก็คุยกับแม่ชีว่า คุณแม่ชีบุญยังนะคะก็บอกแม่พักอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรธนพรก็เลยถามแม่ก็เลยตอบว่า แม่อยู่จังหวัดนครพนมนะคะวัด ป่า จังหวัดไม่ใช่เจ ใช่นครพนม <laughs> ไม่ใช่นะคะเป็นจังหวัด เชียงรายค่ะ <laughs> วกไปวนมาใช่ไหมไม่เป็นไรฟังไปเถอะ <laughs> นะก็วัดป่า เป็นพระธาตุเจดีย์ศรีล้านนานะคะจังหวัดเชียงรายนะคะตอนนี้พอเสร็จปุ๊บนู่นนี่นั่นธนพรก็พอถึงเวลาก็ต่างคนเนาะก็ต่างแยกย้ายไปก็ แม่ชีท่านก็ กลับไปเชียงรายเชียงของจังหวัดเชียงรายวัด พระธาตุเจดีย์ศรีล้านนานะคะทำไมธนพรถึงตรงนั้นก็คือพอไปตรงนั้นเสร็จ แม่ชีก็ได้กลับไปแล้วเนาะพอแม่ชีกลับไปเรียบร้อยแล้ว1 ปีผ่านไปนะไวเหมือนโกหกนะ ธนพรก็ลูกสาวก็บอกว่าแม่เมื่อแม่ปีนี้แม่จะไปที่ไหนนะคะ ธนพรก็ไม่รู้จะไปที่ไหนพอนึกถึงหน้าแม่ชีขึ้นมาแม่ชีบุญยังนะคะ ก็อย่างนี้ตัดสินใจเนาะคะเก็บกระเป๋าเดินทางเหมือนเดิมค่ะทุง ที่นอนเต็นท์นะคะ เก็บใส่สัมภาระก็เดินทางค่ะเดินทางไปเชียงของจังหวัดเชียงรายขณะเดินทางเหมือนกันค่ะไปในวันนั้นก็คือเดือนมกราคมนะคะ กำลังที่หนาวอยู่ค่ะหมอกกำลัง รถออกเดินทางกลางคืนใช่ไหมก็จะไปถึงตรงนั้นก็ประมาณ ตี 4นะคะเป็นโรงเรียนนะคะเป็นจุดที่นัด กับแม่ชีไว้เป็นโรงเรียนเสร็จแล้วปุ๊บ อากาศหนาวค่ะแต่สวยนะคะวิวธรรมชาติจะเป็นสวยมากๆเลยจะเป็นแบบหมอกที่กำลังโอ้สวยค่ะมองไปต้นไม้มองไปทิวทัศน์ตรงนั้นก็สวย เป็นอะไรที่แป๊บ นะคะพอไปถึงตรงนั้นบรรยากาศดีค่ะชอบพัฒนพรเป็นอะไรที่ชอบวิวธรรมชาติชอบวิวของต้นไม้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นธรรมชาติสำหรับ ผู้ที่ สำหรับธนพรก็แล้วกันนะคะ พอไปตรงนั้นเสร็จก็ลงเจอตรงเป็นเขาเรียกว่าเป็นหน้าโรงเรียน ศรีล้านนาค่ะ บ้านโรงเรียนศรีล้านนาก็จอดรอแม่ก็เดินมาเนาะ ก็พอเสร็จปุ๊บก็ได้คุยได้เจรจากับแม่ตลอดนะคะก็ถามสารแล้วทุกสุขเด็ก นะคะในตรงนั้นเขาเรียกเริ่มต้นนะคะพอเช้ามาพอธนพรก็เนาะแม่ก็แต่แม่ชีที่ บางเขาเรียกบางคณะบางรูปนะคะที่อยู่ บนเขาก็จะไม่ค่อยมีผู้คนไปเยี่ยมไปยามเท่าไหร่นะคะท่านก็จะบิณฑบาตนะคะท่านจะมี ก็เลยถามแม่ไปไหนวันนี้เราก็กำลังแค่ไม่ได้พักผ่อนนะคะก็คือเตรียมตัวสัมภาระนะคะตรงพระธาตุเจดีย์ศรีล้านนานั้นจะเป็นบ้านพักเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ละหลังแต่ละหลังจะนอนเพียงแค่1คนนะคะก็จะเป็นหลังน้อยๆแต่สวยค่ะ สวยเป็นวิวที่ธรรมชาติมีป่าเขามี ลานยาวๆแล้วนะคะ ลานกว้างๆค่ะสำหรับเดินขึ้นไปหน่อยนึง ก็จะเจอพระธาตุเจดีย์ศรีล้านนาทำไมถึงเรียกว่าพระธาตุเจดีย์ศรีล้านนาคะ ให้พระธาตุนั้นก็จะบรรจุอัฐิของพระพุทธองค์นะคะก็คืออุรังคธาตุอุรังคธาตุก็คือ อุรังก็คือหัวใจ นะคะในตรงนั้นก็เอาไว้ พอธนพรไปเสร็จแม่ก็เตรียมสะพายบาตรแล้วธนพรก็ไม่รู้นะตอนแรกไม่ทราบเลยค่ะว่า เอ๊ะแม่ชีบิณฑบาตได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยคือในความสงสัยของธนพรนะเรามีสิทธิ์ที่จะสงสัยนะคะถูกไหมในเมื่อสิ่งใดเราไม่รู้ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามค่ะธนพรก็ถามแม่นั่นแหละ แม่อะยังไงเราว่างอยู่แล้วนี่เนาะก็ลงค่ะตามแม่ชีลงไปบิณฑบาตก็ช่วยถือของเหมือนเราเป็นศิษย์วัดหนึ่งคนเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นก็พอลงจากเขาก็พระธาตุเจดีย์นี้จะขึ้นเขานะคะแต่เป็นทางราบนะคะ ขึ้นเขาไปก็พอเสร็จไปพักหนึ่งคืนนู่นนี่นั่นแต่ธนพรไปตรงนั้นก็ไม่ใช่แค่หนึ่งคืนค่ะจะอยู่ตรงนั้นนานค่ะประมาณ ไปทีก็คือประมาณ 6-7 คืนนะคะในการอาศัยในศาสนาในที่พระ สงฆ์หรือว่าที่สำนักสงฆ์หรือสถานที่ปฏิบัติธรรม ก็ไปเสร็จเนาะแม่ชีก็ลงพาไปบิณฑบาตนะคะคนอื่นก็บอกเขาก็ทักทายว่าแต่ธนพรการรับศีลศีลนั้นอยู่ที่ใจนะคะธนพรก็ต้องนุ่งขาวห่มขาวถูกไหมคะเขาเรียกว่าศีลสมาธิปัญญานั้นอยู่ที่ใจของเรานะคะถ้าหากตรงไหนที่ใดเราอยู่แล้วจิตใจมันไม่สงบหรือจิตใจฟุ้งซ่านให้มองเพียงแค่อานาปานสติคือกำหนดลมหายใจของเราเข้าและออกการกำหนดลมหายใจเข้าและออกนั้นคือกำหนดค่ะกรรมฐานของทั้งห้าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ผมขนเล็บฟันหนังเป็นกรรมฐานของพระพุทธองค์ ให้กับสงฆ์ทุกๆคนหรือทุกๆรูปทุกๆนามนะคะนำไปปฏิบัติได้ค่ะคือเจริญอานาปานสติการเขาเรียกว่าการกำหนดลมหายใจเข้าและออกนั้นเพียงแค่ปลายจมูกสองข้างนี้สูดลมเข้าไปในจมูกถูกไหมคะเราก็กำหนดจิตของเราว่าลมนั้นไปอยู่ตรงไหน ไปสุดเพียงแค่ตรงไหนเราแค่กำหนดสูดเข้าไปปุ๊บตรงนี้จะจดหน้าผากนะจะหลดหน้าผากปุ๊บกำหนดว่าตรงนี้เนาะมันมาตรงนี้แล้วลมได้ไหลมาตรงนี้แล้วก็จะไหลเลื่อนลงไปนะคะในจำเนินที่ว่าเราจะหลับตาก็ได้หรือว่าลืมตาก็ได้นะคะไม่ว่าขณะที่เราพูดหรือเราเจรจานั้น ลมหายใจเรานั้นเข้าหรือออกถูกไหมคะให้เพียงแค่กำหนดลมหายใจนั้นเราเข้าหรือออกเท่านั้นเอง พอกำหนดลมหายใจปุ๊บ การกำหนดลมหายใจเขาเรียกว่าจิตเรานั้นไม่ต้องเพ่งออกไปข้างนอกค่ะเพ่งไปข้างนอกหนอมันทุกข์หนอทุกอย่างมันทุกข์หนอบางท่านก็ไปปฏิบัติพออยู่บ้านวุ่นวายหนอนะคะความวุ่นวายหนอทุกสิ่งทุกอย่างหนอก็อยากจะ ไปอยู่วัดหนออะไรเงี้ยพอไปอยู่วัดไม่กี่คืนเท่านั้นนะคะแค่สวดมนต์เท่านั้นนะคะ คิดถึงบ้านหนอ ก็อันนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ก็ธนพรเป็นหนอใช่ไหมเหมือนกันค่ะ ครั้งแรกในการที่ธนพรไปปฏิบัติมีหลายสถานที่ที่ธนพรไปปฏิบัติ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะคะ เพราะธนพรก็ ศึกษาธรรมะไม่ได้เก่งไม่ได้กาดแต่ว่าเจริญได้อานาเขาเรียกว่าเจริญอานาปานสติกำหนดลมหายใจเมื่อถึงว่าการกำหนดลมหายใจนั้นให้มาเพียงแค่ ปลายท้องน้อยเหนือสะดือขึ้นมาหนึ่งฝ่ามือนะคะ กำหนดตรงนั้นลมหายใจไปหยุดเพียงแค่ตรงนั้นแล้วเราก็ค่อยๆผ่อนคลายออกมานะคะผ่อนคลายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะจนตรงนั้นจิตจะมีอยู่สองอย่างคือจิตประภัสสรขณะที่จิตประภัสสรนั้นกายเราเนาะทุกอย่างทุกอย่างเนาะในกายสี่ธาตุน้ำดินน้ำไฟลมเนาะไม่มีใช่ไหมคะ เขาจะหายไปโดยอัตโนมัตินะคะ ในตรงนั้นกายหนอจิตหนอกายนี้มันไม่ใช่ของเราหนอเพราะว่าเราเพียงแค่ อาศัยเจริญอานาปานสติเพื่อกำหนดลมหายใจเพื่อให้รู้เห็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนั้นธาตุสี่มาจากไหนธาตุสี่นั้นคำโบราณกล่าวไว้ว่าธาตุสี่นั้น ธาตุทั้งสี่มีอยู่สี่อย่างคือธาตุสี่ดินน้ำมาจากไหนลมและไฟมาจากไหนดินนั้นมาจากพ่อและแม่พ่อให้สองแม่ให้สองคือกำหนดเป็นกายธาตุคือธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมเมื่อดับขันธ์ดับ ทิ้งสังขารทิ้งกายทิ้งตรงนี้แต่จิตยังอยู่นะคะจิตนั้นขณะที่จิตท่านจะดับ จิตของท่านนั้นคิดถึงสิ่งใด จิตนั้นปล่อยวางบางท่านบางลูกบาง หลานหรือยังไงนะคะ นึกถึงค่ะ แต่จิตของคนเรานั้นหากจะดับขันธ์ด้วยญาณอานาปานสติเขาเรียกว่ากำหนดญาณ การเจริญญาณนั้นเพียงแค่รู้กายรู้ใจของเราเนี่ยแหละไม่ต้องไปเพ่งออกข้างนอกเพราะเพ่งออกข้างนอกเขาก็เรียกว่าทุกข์หนอถูกไหมคะถ้าเพ่งถึงในกายเพราะกายเรายามค่ำ เมื่อดับสังขารไปแล้วดวงจิตได้ออกไปแล้ว เมื่อดวงจิตออกไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงล่ะ กายเนี้ยหนึ่งวันทำไมนั้นเขาเรียกว่าทำไมนั้นเราจะต้องเอาตรงนี้ มาปิดทวารทั้งหก ปิดสองปิดนี่แล้วก็ปิดทวารนะคะเขาเรียกว่าปิดทวารทั้งหก เราก็ให้ได้มาดูรู้ว่าตรงนี้แหละเป็นเพียงแค่ กายกายหนึ่งจิตนี้เพียงแค่อาศัยกายเพื่อเจริญบารมี ถูกไหมคะ คนเราไม่ทราบหรอกนะว่าเรานั้น เกิดมาจากที่ใด บุญธรรมกรรมแต่งนั้นเราทำมาได้แบบไหน บางท่าน ที่ไปปฏิบัติธรรม ทำไม เราทำดีตลอดเวลาตั้งแต่อายุยังน้อยจำได้ว่าไม่เคยทำอะไรเลย แต่ทำไมเราถึงไม่ดีเลย ถูกไหมคะเขาเรียกว่าบุญธรรมกรรมแต่งนะคะ บุญธรรมกรรมแต่งเป็นผู้ที่ชี้แนะแนวทางให้กับเราเสมอนะคะ เจริญอานาปานสตินะคะ ไปเรื่อยๆดูเพียงแค่ลมหายใจนะครับจะมีอะไรครับมีผิวหนังถูกไหมคะมีผิวหนังผิวหนังมีอะไรเอ่ยผิวหนังมี นักขาค่ะคำว่านักขาก็คือขนนะจะมีรูขุมขนก็ทำไมบางครั้งบางคราวเรา เหนื่อยทำไมจะต้องมีผิวเหงื่อมีเขาเรียกเหงื่อถูกไหมคะนั่นคือธาตุน้ำค่ะ จะไหลออกมาจากผิวกายนั้นนี่คือธาตุน้ำ ถ้าหากธาตุไฟคือการโทสะโมหะจริตเกิดขึ้น การโทสะโมหะจริตนั้นคือการธาตุไฟค่ะร้อนร้อนรุ่มทุกสิ่งทุกอย่าง ในกายธาตุนี่แหละค่ะ น้ำไฟส่วนธาตุลมนะคะนี่ค่ะอย่าทิ้ง เขาเรียกว่าอย่าทิ้งลมหายใจนะคะ เจริญไปเรื่อยไม่ว่าเราจะคุยกับใครหรือจะเจรจาอันใดกับใครนั้น จิตพึงระลึกว่าลมหายใจแล้วนี่หนอ เข้าหรือออกขณะที่เข้าลมหายใจเข้าเราสูดเข้าไปปุ๊บทำไมยังเย็นอยู่เลย ถูกไหมคะแต่พอปล่อยออกมาเนี่ยลมหายใจนั้นทำไมถึงร้อนก็ผ่านธาตุไฟมาค่ะ พอเสร็จปุ๊บในตรงนั้นปุ๊บธาตุดินนะคะ กายเรานี้เนาะพอ1 วัน 2 วัน 3 วันก็เกิดอาการเขาเรียกว่า ต้องขอโทษด้วยท่านใดที่ผ่านชมคลิปนี้นะอาจจะเป็น รับประทานข้าวอยู่ก็ได้นะคะ เขาเรียกว่า จะเป็นเขาเรียกว่าสัตว์ในที่มาผิวแทะกินผิวหนังไปหมดนะคะ ไม่เหลืออะไรค่ะ ไม่เหลืออะไรเลยผิวหนังแม้แต่ผิวหนังที่เล็กๆอ่อนๆนั้นก็เรียกว่าผิวหนังที่เต่งตึงถูกไหมคะพอเรานั้นเริ่มแก่เฒ่าชรานั้นก็เรียกว่า ไปตามกาลเวลานะคะ บางท่านอาจจะไปก่อนวัยหรือบางท่านอาจจะ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ไป นะคะแต่เขาเรียกดับขันธ์ค่ะการดับขันธ์ในตรงนี้ ไม่มีสิ่งใดอะไรที่แน่นอนไม่มีสิ่งใดที่เที่ยงแท้เพราะสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของของเรานะคะแม้แต่กายนี้หนอรักหนอสวยหนอหล่อหนอทุกอย่างหนอมันไม่มีของของเรา ยามเราไปแล้วเราไม่มีเราเพียงแค่ จิตวิญญาณเพียงแค่หนึ่งจิตวิญญาณทำไมก็คือจิตนั้นดับแต่ทิ้งเนี้ยหันมามองดูกายของเราเนาะมันก็ไม่ใช่ของของเรานี่นาแม้แต่กระดูกไปแล้วก็เป็นธาตุดินถูกไหมคะก็ละลายลงไปสู่ดินนำไปแบบโปรยทิ้งน้ำบ้างไป อยู่กับดินนะดินเขาเรียกว่าดินคืนสู่ดินน้ำคืนสู่น้ำไฟคืนสู่ไฟ ลมคืนสู่ธาตุลมนะคะ นี่คือเหตุและผลค่ะคือการเจริญอานาปานสติ ในการกำหนดลมหายใจเข้าออกกำหนดธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมนั้นธนพรได้มาเรื่องเล่านะคะเล่าสู่กันฟังในแนวทางปฏิบัติของธนพรเรื่องเล่านะคะแนวทางปฏิบัติของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ธนพรได้ส่องสอนมานะคะส่วนมากธนพรอย่างพี่บอกที่กล่าวไว้ว่าชอบขึ้นเขาชอบปีกวิเวกไปชมนกชมไม้ปล่อยปะแม้แต่ ใบไม้หนึ่งใบนะคะ เรานำมาพินิจพิจารณานะคะเพราะว่าละอ่อนนะคะเหมือนกันกับเหมือนกับกายของท่านไม่ว่าสิ่งใดนั้นก็จะต้องดับสลายย่อยสลายไปตามกาลเวลา ถูกไหมคะแม้แต่ใบไม้ตอนออกใหม่ๆก็เหมือนเด็กละอ่อนถูกไหมคะก็จะโอ้ ผิวหนังสวยน่ารักน่าจิ้มลิ้มน่ารักนะคะตรงนู้นนี่นั่นโอ้น่ารักไปเมิดถูกไหมคะ แต่พอหนุ่มสาวค่อยๆเติบโตใหญ่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็เปรียบเสมือนใบไม้นะคะเห็นไหมคะพอใบไม้เขาเริ่มเหี่ยวเฉากายนั้นต้นใหญ่ต้นแม่ก็ยังอยู่แต่บีกิ่งก้านใบนะคะเขาเรียกว่าร่วงหล่นลงไป แล้วกลายใบใหม่ก็โผล่ขึ้นมา แค่มองเพียงใบไม้ใบเดียวนะคะบางท่านบางรูปบางนามพระบางองค์นะคะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบรรลุธรรมมาแล้วนะคะแต่การบรรลุธรรมของท่านบางพระบางรูปบางนามอาจจะติดในสุขนะคะแต่ธนพรนั้นก็ติดในสุขค่ะเคย เขาเรียกว่าได้เจริญอานาปานสติส่วนธนพรนั้นมักที่จะนอนค่ะ นอนปฏิบัติทำไมถึงตรงนั้นเพราะว่าหนึ่งบางครั้งบางเวลาแล้วแต่จริตของแต่ละบุคคลถูกไหมคะ แต่สำหรับธนพร นอนค่ะเอามือขวาทับมือซ้ายเจริญอานาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าและออกให้ดูแลซ้ายดูแลขวา นะคะมองหน้ามองลงไปนะเอามือ ทั้งสองข้างนี้ทาบบนท้องน้อย หนึ่งฝ่ามือนะคะเจริญลมไปค่ะกายนี้มีอะไรกายนี้ไม่มีอะไรนี่คือหนึ่งซี่โครงถูกไหมคะเรามองลงไปเป็นซี่โครงเนาะ มันไม่เหลืออะไรมีซี่โครงแล้วมีอะไรมองลงไปค่ะมีปอด มีปอดมีตับมีไตมีแล้วก็ลำไส้นะคะ ในตรงนี้ในกายของเรานี่แหละไม่มีอะไรนะคะ เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าการเจริญอานาปานสตินะคะ เป็นเขาเรียกว่าธนพรนำมาเผยแผ่เป็นธรรมทานนะคะทำไมถึงธนพรรับรู้รับเห็นเพราะว่าธนพร เกิดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของธนพรได้สอนมานะคะธนพรได้ รับฟังมาตั้งแต่เริ่มต้นในการที่แนวทางปฏิบัตินะคะ นี่คือเหตุและผลที่ธนพรได้เดินทางไปพบปะกับแม่ชีบุญยังนะคะ ยังมีต่ออีกหลายๆตอนนะคะ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนสำหรับธนพรเรื่องเล่านะคะ จะนำธรรมะดีๆ คติธรรมดีๆ มาเผยแผ่เพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับธนพรเรื่องเล่านะคะ ขอบคุณสำหรับท่านที่ชมคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับธนพรเรื่องเล่านะคะ เอาละค่ะ ฝากติดตามคลิปต่อไปแนวทางการปฏิบัติทำไมถึงต้องเจอกับแม่ชีบุญยังนะคะ เขาเรียกว่าบุญต้องสัมพันธ์กันถึงจะได้เจอกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะสำหรับธนพรเรื่องเล่า bye bye see you next time คลิปวิดีโอ next thank you very much ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ